สวัสดีค่ะคุณตาคุณยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ครูท่านฝากถามว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยากกินหยังเป็นพิเศษ
อยากกินทุเรียนค่ะ
ทุเรียนพ่อใหญ่เด้อจ้า
ทุเรียนเหมือนกันนะครับ
บ่ได้กินดนแล้วบ่จ้า
ได้กินมานานแล้ว
ดนแล้วครับไม่ได้กินดนนะเป็นปี2 ปีแล้ววะ
<laughs> บ่ได้กินดนแล้วแล้วอย่างอื่นเด้อจ้ามีหยังอยากกินเพิ่มบ่สิมัก
<laughs> อยากกินแนวไหนครับผม
อะไร
บ่แม่ใหญ่
บ่เป็นหรอกครับ
เคี้ยวแต่หมากแต่ผู้
ยายบอกว่าเคี้ยวแต่หมากแต่พลูนะคะคุณยายบอกว่าอาหารอร่อยสุดก็หมากพลูนะคะเพราะว่าแม่ดอกเตอร์เพิ่นสิให้นางไปซื้อเสื้อผ้าให้คนละชุด เสื้อผ้าเทิงรองเท้าเทิงหยังจั่งซี้นะ แล้วก็ให้พ่อใหญ่นำแล้วก็ให้มืดนำแต่ว่าแม่ดอกเตอร์เพิ่นบอกว่า อยากให้เปลี่ยนชื่อเขาบ่อยากให้เขาเอิ้นชื่อมืดมันบ่ดีมันคือมืดมิดหมดนะ
เขารัตนชัย
บ่ชื่อเล่นเขาแหมเอิ้นชัยก็ได้ตั่ว ดีกว่าเอิ้นมืดจั่งซี้นะ
ก็เขาเอิ้นตัวจริงเขาก็
คือเขาเอิ้นซื้อมือก็มืด ซื้อตัวจริงเขารัตนชัย
อ๋อชื่อจริงชื่อรัตนชัย
จ้ะ
ครับ
แต่ชื่อเล่นชื่อมืด
มืด
อ๋อแต่ว่าแม่ควานแม่ด็อกเตอร์เพิ่นว่าชื่อมันความหมายบ่ดีมันมืดหมดจั่งซี้นะ แต่ว่าชื่อจริงคือรัตนชัยก็ชื่อม่วนเดะล่ะใหญ่
ครับ เออ
แต่ว่ามาเสียชื่อเล่น ชื่อมืด มันมืดมิดหมดแม่ครูเพิ่นว่านะแม่ด็อกเตอร์นะ
มืดนี่เด้ ข้าวนักมวยมาตีอยู่บ้านมามืดเลยเอาลูกมามืดมามืด
อ๋อใช่ที่ได้ตั้งชื่อมืดเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นก่อนแม่ใหญ่ ท้องนั่นเขามีนักมวยมาดัง
มีนักมวยมา
อืม
ๆ
ในบ้าน
อ๋อมีนักมวยมาต่อยนะคะชื่อม้ามืดมาก็เลยให้ควานช้างชื่อมืดนะคะอ๋อแม่ควานรู้แล้วนะคะว่าทำไมควานถึงได้ชื่อมืดนะคะแม่ครู <laughs> เดี๋ยวแม่ควานจะบอกคุณตาถ้าเป็นไปได้ให้เรียก เป็นชัยเนาะเพราะว่าน้องชื่อรัตนชัยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่ครูมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะเป็นธุระให้นะคะแม่ครู กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ